ไทยแลนด์ แดนดินไทยเรา
เอ็นดูน้องเลอาร้องเพลง เมดอินไทยแลนด์ คุยกับแม่ไอซ์ แต่เอาหัวใจพี่ๆไปเลย กลายเป็นโมเมนต์สุดน่ารักที่ทำเอาแฟนๆนั้นอมยิ้มตามกันเลยทีเดียวค่ะ เมื่อล่าสุดคุณแม่ไอซ์คนสวยนั้นก็ได้พูดคุยกับลูกสาวที่รักน้องเลอา ที่ตอนนี้กำลังใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศอิตาลี แต่หัวใจนั้นกลับผูกพันแน่นแฟ้นกับเมืองไทยอย่างสุดซึ้ง ในบทสนทนาระหว่างแม่กับลูก แม่ไอซ์นั้นได้ถามลูกสาวว่าเลอาชอบอะไรที่สุดในประเทศอิตาลี และคำตอบของสาวเลอานั้นก็คือชอบแรบบิท จนแม่ถามย้ำว่าถ้าที่เมืองไทยมีแรบบิทบ้าง จะอยู่ที่ไทยหรืออิตาลี เลอานั้นก็ตอบทันทีอย่างไม่ลังเลเลยว่าอยู่ไทยแลนด์ เมดอินไทยแลนด์ แดนดินไทยเรา พร้อมทั้งร้องเพลง เมดอินไทยแลนด์ แบบอินสุดใจ แม้จะมีดำน้ำนิดๆหน่อยๆ แต่ความน่ารักนั้นทะลุจอจริงๆ เมื่อแม่ไอซ์นั้นถามปิดท้ายว่าแล้วอยู่อิตาลีต่อได้ไหม น้องเลอานั้นก็ได้ตอบแบบเด็ดๆว่าดูละไม่ได้ เรียกเสียงหัวเราะและความเอ็นดูจากแฟนๆนั้นทั่วโซเชียลเลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าน้องเลอานั้นหัวใจไทยแลนด์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สมกับที่เป็นลูกสาวของคุณแม่สายสตรองอย่างไอซ์ อภิษฎาจริงๆ ซึ่งก็ทำเอาคอมเมนต์กันรัวๆ เช่น น่ารักเกินไปแล้วลูก ฮ่าฮ่าฮ่า รัก สาวใต้ ฝรั่งปลอมมะเปล่า น่ารักจัง น่ารักมากลูก เมดอินไทยแลนด์ ก็มานะคะ น่ารักแบบออร์แกนิกมากเลยค่ะ ชอบในการร้องเพลงไทยโปรโมทเวอร์ชั่นของนาง
Made in Thailand Made in Thailand Made in Thailand แดนดินไทยเรา
เรียกได้ว่าได้ใจพี่ๆแฟนคลับไปแบบเต็มๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ